อันดับแรกต้อง ฝากเตือนประชาชนนะครับว่าคนละครึ่งเฟสสี่ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแต่เฟสสาม พันห้าร้อยบาท เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมที่ให้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์เหลืออยู่บางส่วนนะครับ ก็ขอให้ท่านเข้าไปดูใน แอปเป๋าตังหรือเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีมิจฉาชีพ นะครับ ก็สร้างแอปปลอมเว็บปลอมเข้ามา ใช้ชื่อคล้ายๆกันเข้ามาหลอกลวงประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงการคลังและกระทรวงดีอีก็ต้องดำเนินการปิดกั้น take down นะครับ อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ทำอยู่ ซึ่งท่านนายกก็กำชับว่าให้เรารีบ แก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะที่สำคัญท่านนายกก็อยากจะ ฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าพวก เอส เอ็ม เอส หรือลิงก์แชร์ที่ส่งมาเนี่ย ให้พี่น้องประชาชนอย่าเข้าไปดูนะครับอย่าเข้าไป ใช้บริการนะโดยท่านท่านเชื่อแล้วไปให้ข้อมูลเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายได้นะฮะเพราะว่าเว็บพวกนี้เขา หรือแอปพวกนี้เขาตั้งมาเพื่อดูดข้อมูลประชาชนหลอกว่าเป็นคนละครึ่งเฟสสี่ให้เรากรอกข้อมูลไปเนี่ยซึ่งถ้าท่านกรอกข้อมูลไปเนี่ยเขาอาจจะเอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดได้ ซึ่งนี้ทางท่านนายกก็กำชับว่าให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงดีอีนี้เรียบปิดกั้นและ take down เรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
มีความคืบหน้าเรื่องของการดูดเงินจากอ่าบัตรเดบิตไหมคะณตอนนี้อะค่ะ
ก็เท่าที่ทราบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนนะครับก็มีการให้ข่าวมาแล้วว่าเริ่มเห็นที่มาของเงินแล้วว่าไปที่ใดบ้างซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแอปที่หลายหลายหลาย หลายแอปก็อยู่ต่างประเทศนะครับหลายบริการอยู่ต่างประเทศซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทางเจ้าที่ตำรวจและกระทรวงก็ต้องติดตามต่อไปนะครับเพื่อเอาคนผิดมาดำเนินคดีครับ
กรณี เอส เอ็ม เอส นี่เราจะอาจจะต้องมีการขอความร่วมมือกับเครือข่ายด้วยไหมคะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานด้วยในเรื่องของการหลอกลวง โดยเฉพาะในเรื่องของการพนันออนไลน์ด้วยอะค่ะ
จริงๆก็ได้พูดคุยกับกสทช.แล้วนะครับแล้วกสทช.ก็ได้ได้กำชับกับผู้ให้บริการโทรศัพท์ทุกค่ายแล้วว่าให้ตรวจสอบ การใช้ เอส เอ็ม เอส ด้วยเพราะว่าผู้ส่งเนี่ย ถ้าไม่มีข้อความที่ชัดเจนหรือถูกต้องนะครับหรือว่าทำผิดกฎหมายเนี่ยก็อยากให้ผู้ให้บริการมือถือเนี่ยทุกค่ายได้ตรวจสอบก่อนก่อนที่จะส่งข้อความออกไปซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของกสทช.และผู้ให้บริการนะครับที่ต้องเข้มงวดเรื่องนี้นะครับอย่าปล่อยให้มีธุรกิจแบบนี้อยู่ในการส่ง เอส เอ็ม เอส ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนมากนะครับ มันทำได้ครับต้องมีการตรวจสอบแต่ส่วนกระทรวงดีก็ต้องใช้วิธีของการทำ social listening นะฮะคอยติดตามคอย มอนิเตอร์ว่ามีข้อความอะไรแปลกๆขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องรีบ take down ปิดกั้นให้เร็วที่สุดแล้วก็ต้องรีบแจ้งเตือนประชาชนอย่างกรณีของเรื่อง เฟสสี่เนี่ยนะครับคนละครึ่งเฟสสี่ยังไม่มีนะครับมีแต่เฟสสามซึ่งจริงๆก็ยังสามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น สิทธิ์เท่าที่ผมได้ตรวจสอบล่าสุดเข้าไปในแอปเป๋าตังหรือเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เท่านั้นนะครับไม่มีไม่มีแอปอื่นไม่มีไม่มีเว็บไซต์อื่นนะครับคนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ